คือหนูสร้างได้สร้างบ้านบนที่ดินนสรค่ะ
สร้างบ้านบนที่ดินนสล
แล้ว มีคน ค่ะแล้วมีคนก็สร้างอยู่18หลังอะค่ะแล้วอบตค่ะเขาก็มาไล่หนูหลังเดียวแล้วเขาก็มาขู่ว่ามีหมายศาลมาค่ะ
อยู่ที่อำเภออะไรเนี่ยหมู่ที่เท่าไหร่
อำเภอโพชัยค่ะหมู่ที่11ค่ะ
หมู่11ตำบล
ตำบลขามเปี้ยค่ะ
ขามเตี้ย
ขามเปี้ยนะคะ
เปี้ยเหรอปอปาใช่ไหมขามเปี้ยนะ
ขามเปี้ยใช่ค่ะขามเปี้ยนี่อุบลใช่ไหมคะ
อำเภอโพชัยจังหวัด
อ่
ร้อยเอ็ดไหม
101 ค่ะ
าจังหวัดร้อยเอ็ดอ๋อร้อยเอ็ดนะคะ
ร้อยเอ็ดนะครับนะ ที่นสลในที่อะไรครับอาจารย์ณรงค์ครับ
หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงครับที่ธนารักษ์เขาได้ขึ้นทะเบียนไว้ว่าตรงนี้เป็นหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะเขาจะกันเอาไว้เพื่อให้สำนักราชการใช้สร้างเป็นอบจสร้างเป็นเทศบาลใครมาขอใช้ก็ว่าไปอัยการก็ไปขอใช้นสลตรงนี้ไม่มีใครใช้ประโยชน์อันนี้เราก็ขอใช้ต่ออะไรเงี้ยครับสำนักงานตำรวจแห่ง
อืม อืม ค่ะ
อืม
ชาติที่ดินไหนมาขอสร้างอาคารหรือทำเป็นนู่นเป็นนี่แปลงวิชาการเกษตรไหนก็แล้วแต่อันนี้ก็เราดูตรงไหนว่างก็ไปหาที่ที่ธนารักษ์ครับเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างก็ไปดูว่าธนารักษ์มีที่ตรงไหนบ้างไหมให้เราขอได้สร้างอาคารบ้านพักธุรการเนี้ยเขาเรียกที่หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงครับ
ครับ
ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้เป็นที่สำหรับราชการใช้ประโยชน์ครับผม
สำหรับราชการซึ่งเขาอาจจะเป็น
อืม
ครับ
ที่ของเขาหรือเขาก็ยกให้หรือว่าแล้วก็มาทำเป็นที่นสลแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่มันต้องผ่านการรังวัดผ่านการสอบแนวเขตแล้วจึงมาขึ้นทะเบียนเป็นเลขครับอยู่ในความดูแลของกระทรวงการคลังครับผม
อ่า ครับทีนี้ หนูว่ามีนาไปสร้างในที่เขาได้ยังไงล่ะหนูน่ะ
คือผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านให้หนูสร้างค่ะเพราะว่ามีคนสร้างอยู่18หลังค่ะ แล้วเขาก็ให้หนูสร้างเพราะว่าหนูไม่มีที่อยู่ค่ะ
อืม
ครับ
หนูก็เลยไปสร้างบ้านแล้วได้อยู่หรือยัง
ใช่ค่ะ ยังค่ะไอ้ทำแต่โครงหลังคาค่ะหมดไป50,000นะคะแล้ว มีเจ้าที่บอกว่าสร้างไม่ได้นะให้หยุดทำแล้วเขาก็ไล่หนูแค่ หลังเดียวค่ะ
เดี๋ยวดิอย่าบอกว่าหลังเดียวกี่หลังหนูกำลังบอกว่าอ้าวแล้วคนอื่นนะเขาสร้างอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะคนอื่นก็สร้างอยู่ก่อนนะคะแล้ว มีคนสร้างขึ้น2
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูมีนาหนูตอบช้าๆนะหนูอย่าเพิ่งไปเล่าไปก่อนนะ
ปีค่ะ ค่ะ
ขอข้อเท็จจริงก่อนนะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดรวมของหนูเป็น19หลังไหม
ใช่ค่ะ19หลังค่ะ
19หลังไอ้18หลังที่เขาสร้างมาก่อนเนี่ยเขาสร้างมากี่ปีแล้วตอบสั้นๆ
ไอ้17หลังอะค่ะเขาสร้างมานานแล้วค่ะแต่ว่า
สร้างเขาสร้างมานานเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่อย่าเพิ่งแต่เดี๋ยวตอบ
18 ใช่ค่ะ
อืม
สั้นๆก่อนบอกแล้วว่าตกลงกติกาก่อนนะเข้าใจนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาสร้างมานานแล้วแล้วเขาอยู่ทำมาหากินอยู่กันเป็นที่พักอาศัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออทีนี้หนูก็มาแล้วใครเป็นคนผู้ใหญ่บ้านบอกให้หนูมาสร้างในที่ว่างตรงนี้ต่ออีกหนึ่งหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอหนูสร้างไปลงทุนไป50,000โครงหลังคาเสร็จแล้วปั๊บมีใครมาบอกว่าให้หนูหยุดสร้างใคร
ผู้ใหญ่บ้านกับอบตค่ะ
<laughs> แล้วเริ่มต้นผู้ใหญ่บ้านบอกให้สร้างได้
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มาบอกว่าสร้างไม่ได้เพราะหนูสร้างไปแล้ว
เอา
อื
สงสัยผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เอาละ
ม ค่ะ
เอาละแล้วก็สร้างทีนี้พอหยุดพอบอกให้หนูหยุดสร้างแล้วหนูทำยังไงทีนี้
คือหนูก็หยุดสร้างแล้วค่ะไม่ต่อเติมอะไรแล้วหนูก็ไปศูนย์ดำรงธรรมอำเภอค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่าค่ะแล้วก็มาบอกว่าให้หนูรื้อหลังเดียว
โอเคเข้าใจละ ว่า หรือเอาละ
อืม
ทีนี้หนูรู้ไหมล่ะว่า17หลังที่เขาอยู่มาก่อนนานแล้วนั่นน่ะเขามีหนังสืออนุญาตอะไรอย่างไหมนะหนูรู้ไหมตอบตรงนี้ก่อนรู้หรือไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ค่ะ
โอเคแค่นี้พอ
อืม
เพราะฉะนั้นก็หนูมาสร้างใหม่อยู่หลังเดียวเขาก็บอกให้หนูรื้อถอนอบตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่คนเดียวกันนั่นแหละตั้งแต่บอกสร้างได้กับบอกให้สร้างไม่ได้แล้วอบตเขาก็มาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับหนูไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วเขาก็บอกว่าหนูรื้อหนูก็บอกว่าทำไมหนูรื้อหลังเดียวล่ะไอ้ 17หลังนั้นน่ะที่สร้างมาก่อนหนูอะทำไมไม่รื้อด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
ครับ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออยู่คนเดียวเชิญครับอาจารย์ครับ
ใช่
ครับก็นสลตรงนี้นะครับต้องไปตรวจสอบจากธนารักษ์พื้นที่ว่าธนารักษ์พื้นที่ได้มอบนสลนี้ให้ใครดูแลหรือเปล่าอย่างเช่นเทศบาลมาขอใช้ไปหรือยังหรือ ผู้ใหญ่บ้านไม่ขอใช้อยู่แล้วเพราะว่าท่านจะดูแลรักษาผลประโยชน์ของรัฐในด้านสาธารณประโยชน์ของที่ดินแต่ถ้าเป็นที่ดินปกติที่ไม่ใช่ทางลำรางสาธารณถนนเนี่ยปกติก็อยู่ในความดูแลของเทศบาลเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในความดูแลเทศบาลเทศบาลได้ออกให้ประชาชนเช่าหรือ
อันนี้อบตครับอาจารย์ครับ
ครับท่านตัวทีครับอบตเหมือนกันถ้าอยู่ในความดูแลยกให้อบตเป็นคนใช้ประโยชน์อบตก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยมีหนังสือยกให้ใช้ประโยชน์จากขอใช้ประโยชน์จากธนารักษ์พื้นที่นะครับ
ครับ
เมื่อเขาใช้ได้ก็ไปดูว่าเช่าได้หรือไม่นะครับถ้าเช่าได้จากเทศบาลก็ไปขอเช่าซะเพราะถ้าคนอื่นเขาอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าเทศบาลหรืออบตเนี่ยยังให้ใช้ประโยชน์อยู่กับสองก็คืออาจจะต้องไปติดต่อธนารักษ์พื้นที่โดยตรงนะครับ
ครับ
น้องไปที่ธนารักษ์เลยว่าแปลงที่ดินแปลงนี้หนูทำไปแล้วตอนนี้นะครับหนูทำไปถึงการก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ธนารักษ์พื้นที่ทำอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ทำอะไรอยู่ขอเช่าได้ไหมบางทีเขาก็ให้เช่าเหมือนที่พี่ถนอมได้ยินว่าบ้านอยู่อาศัยเดือนปีละ800บ้านค้าขายปีละ
อืม
1,200 พันห้าก็มีเลทของธนารักษ์อยู่น่าจะมีการปรับปรุงใหม่ตามพรบพัสดุนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองไปติดต่ออีกทีก็ได้ครับก่อนจะรื้อนะครับแต่เราไม่ใช่ดื้อแพ่งนะพี่ถนอมเรา
ค่ะ อืม
ครับ
ไปติดต่อให้ชัดเจนว่าไหนๆก็ทำไปแล้วลองไปติดต่อเทศบาลตรงนี้เทศบาลได้ขอใช้จากธนารักษ์มาหรือเปล่าถ้าใช้เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาอยู่กันอย่างไรเขาเช่าหรือว่าถ้าเราเช่าเราขอเช่าด้วยได้ไหมเดือนเท่าไหร่เราปีเท่าไหร่เราก็ว่ามากับท้องเทศบาลบอกตรงนี้ไม่ใช่เป็นของนสลล้วนๆเลยธนารักษ์พื้นที่ดูแลไปธนารักษ์พื้นที่แล้วก็ไปดูว่าท่านท้าตรงนี้นะเขาอยู่กัน17-18
อืม ครับ
หลังเขาเช่ากันหรือเปล่าถ้าเช่าหนูขอเช่าต่อนะขอเช่าด้วยนะครับแล้วก็ขอหนูทำสัญญาเช่าปีเท่าไหร่ก็ว่ามาหนูจะเสียให้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องออกครับพี่ถนอมเพราะว่าเป็นที่นสลของรัฐครับนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายครับครับผม
ครับ อืม ใช่ น้องอามินาครับ อามินา อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ยังอยู่ไหมคะ
ค่ะค่ะลุงถนอมค่ะอยู่ค่ะอยู่
ไป ทำอะไรอยู่เมื่อกี้อ้าวฟังที่อาจารย์พูดได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินค่ะได้ยิน
เข้าใจเบื้องต้นแล้วนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งถามนะเดี๋ยวจะตอบต่อ หนูข้องใจว่าถ้าหนูอยู่ไม่ได้แล้วทำไมคนอื่นอยู่ได้เขาอาจจะอยู่โดยสัญญาเช่าหนูอย่าไปสรุปเขาว่าเอ้าเขาก็ไม่มีพูดไม่ได้นะหนูไม่รู้ข้อจริงเมื่อกี้ถามหนูแล้วว่าหนูรู้ไหมว่าเขาอยู่แบบไหน
อืม ค่ะ อืม อืม
หนูก็ไม่รู้ รู้แต่ตัวเองว่า เขาให้ทำก็มาทำทำแล้วก็ปรากฏว่าทำไม่ได้ต้องรื้อ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์แนะนำเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คุยกับอบต.เพราะว่าคนที่ดูแลที่สาธารณะคืออบต.ใช่ไหมครับอาจารย์
นสรต้องขอใช้ครับถ้าเกิดว่าอบตเนี่ยจะหยุดดูแลได้ต้องเป็นการขอใช้พื้นที่นี้และธนารักษ์มอบให้อบตเป็นคนใช้งานครับ ถ้าอยู่ในตรงนี้ก็ไปถามอบตก่อนว่าเป็นของอบตหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับหนึ่งไปถามอบต.กับสองนะหนูมีปากกากระดาษตอนนี้ไหม มีไหม
ไม่มีค่ะลุงถนอม
ไม่มี ไม่มีหนูหาเอาเองแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะติดต่อที่ธนารักษ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะเบอร์โทรศัพท์04351
ดูย้อนหลังได้เนาะอืม
5 3 043516797เบอร์นี้เดี๋ยวหนูไปหาเอาเองจาก Google เอาก็ได้นะหนูไปหาเอา
อืม
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วไปติดต่อธนารักษ์เพื่อ จะขอเช่า ที่หนูจะอยู่เนี่ยขอเช่า
ค่ะ
แต่หนูจะไปอ้างว่าคนอื่นไม่รื้อหนูรื้ออยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้หนูอ้างไม่ได้นะเพราะหนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้วยวิธีไหนนะเขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อาจผมว่าเขาเช่าถูกต้องแหละไม่งั้นเขาก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันแหละเขาไม่เสี่ยงหรอกราชการนะ
ครับผม
เข้าใจแล้วนะอามีนา
เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
นะครับไปติดต่อธนารักษ์บอกว่าขอเช่า3 ปี 5 ปีเมื่อไหร่ที่เขาใช้ประโยชน์ก็หมดสัญญาแล้วก็เลิกกันนะที่ธนารักษ์เราก็
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาก็ให้เช่าได้อยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
พอมีทางออกนะ
ค่ะค่ะ
สว่างขึ้นนะ
ค่ะ
อืม